คนครับผมมีเรื่องจะบอก
ดูเอาเต่าฝั่ง
วันนี้เต่าบุกบ้าน เต่าบุกบ้านทุกคน เนี่ยเต่าบุกบ้าน
มีต้องไปเดี๋ยวเต่ากัดนะ
เต่าบุกบ้าน
เต่าเล็กเดี๋ยวเต่าใหญ่มันจะ
นี่ไงเต่าบุกบ้านทุกคน
เต่า
เต่ากัดเราเรียบร้อย
เต่าบุกบ้าน เออ
อย่าจับ
เต่าบุกบ้าน ตอนนั้นก็นกตุกบุกบ้าน
จับได้ค่ะ
ตอนนี้ก็เต่าบุกบ้าน ตอนนั้นก็ตกนกบุกบ้าน
จับได้แต่ต้องระวังมันกัดมือนะ
แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับทุกคน ลืมถ่าย
ดูกลัวมันแหลมอ่ะ
กัดแล้วนิ้วขาดเลยนะน้องคุณนะ
หนูแค่จับหลา
มันไม่ปล่อยนะ
นี่
ป๊าป๊า
นะจับหลังได้รูปหลังได้ แต่ก็ต้องระวังนะ
อ้าว
เมื่อไหร่ว่างๆก็
ไม่อยู่ในสายใหญ่
หาต้นมา
ยาเดี๋ยวมาล้มเหรอ
เอาไปตั้งนู่นแล้วมันจะเล่นอะไรกันนะ
อ้า
เอาไปเล่นกันโอ้ย
อ้ามาปีได้ด้วย
คนดูดิ
ป๊าป๊าดู
มาหลบก่อน
เดี๋ยวหนูเอาน้ำก่อนนะป๊า
ไม่ต้องอาบน้ำ
หลบ หลบ
เออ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 
เขาก็ซื้อมาให้เด็กเล่นนะเถอะ ระหว่าง มันก็เล่นของมันอยู่ทุกวันนะ
ไป
ฮัลโหลขอ อุ้ยเจอเลย
จับมาแม่
เออนี่ไง บายทุกคน รายการนี้จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย